สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องของเจตาพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันเจตาก็จะวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนาจะเป็นของวันที่หนึ่ง หนึ่งกันยาวันจันทร์เนาะค่ะ ประวัติของมาดามคำนวณค่ะ พี่น้องที่เห็นอยู่นี่ มาดามคำนวณดารามาดามคนสวยรวยน้ำใจ เพิ่นก็หลุดไปเนาะค่ะ เก้าเจ็ดหกแปดเก้า ล่าง วันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมา ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ หลุดแล้วก็หลุดเลย ให้กำลังแรงใจมาดามคือเก่าค่ะ ให้กำลังใจกันเนาะ มาดามคนสวยรวยน้ำใจ แนวทางใหม่เพิ่นให้มาแล้วค่ะ เฮามาตามกันต่อมือใหม่ไปใหม่กับมาดามคำนวณเนาะค่ะ ไปใหม่ไปต่อ มาดามคำนวณ ลาวพัฒนาค่ะ คนสวยใน ดารามาดามค่ะ คนสวยรวยน้ำใจเฮามาตามต่อ วันที่หนึ่งของดารามาดามค่ะ วันที่หนึ่ง สองทุ่มครึ่งเด้อค่ะ ลาวพัฒนา เอฟ ซี ของดารามาดามมาตามต่อเนาะค่ะ วิ่งรูดของเพิ่นมีสี่กับห้า สองตัวสี่หาง เก้าสี่เก้าห้า สองสี่สองห้า เบิ้ลก็จะมีสี่สี่กับห้าห้าค่ะ สามตัวสี่หาง สี่เก้าห้า สี่สองห้า สี่สี่ห้า วิ่งรูดเพิ่นรองที่สี่ค่ะ รองสี่เด่นห้า เด่นห้าค่ะ สองตัวเพิ่นเน้นมาเก้าห้ากับสองห้า สามตัวเน้นหางเดียวเด้อค่ะ มาดามคำนวณ สี่เก้าห้า อ่า แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับดารามาดาม มาดามคำนวณค่ะ คนสวยรวยน้ำใจ ไปต่อกับแคปหน้าจอเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณมาดาม คำนวณหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไปต่อกับมาดามคำนวณสองทุ่มครึ่งเด้อค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ ไปต่อค่ะ ไปต่อ ชอเชษชัยค่ะ ชอเชษชัยกระลุดไปเนาะค่ะ วันที่ยี่สิบเก้า แนวทางลาวพัฒลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเก้าออกเก้าเจ็ด หก ล่างแปดเก้า เนาะเพิ่นก็หลุดไปบอกเขาบ่เดินเนาะ ก็บ่เป็นหยังค่ะไปใหม่ไปต่อ ให้กำลังแรงใจกันคือเก่า ให้กำลังใจกันเนาะ ชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณชอเชษชัยที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาพารวยเนาะค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอามาลุ้นกันใหม่ไปต่อวันจันทร์ที่หนึ่งเนาะค่ะวันที่หนึ่ง สองทุ่มครึ่ง มาลุ้นกันใหม่ ลาวพัฒนาวิ่งลูดของชอเชษชัยค่ะชอเชษชัยสายวิ่งสายลูดค่ะจับตามอง วิ่งลูดเพื่อนให้มาห้ากับเจ็ดค่ะห้ากับเจ็ด สองตัวสี่หาง ห้าเก้าเจ็ดเก้าห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เบิ้ลให้ห้าห้ากับเจ็ดเจ็ดค่ะ สามตัวสามหางห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดศูนย์ห้าห้าเจ็ดค่ะ วิ่งลูดนี่เด่นท่อกันค่ะพี่น้องชอเชษชัย เด่นห้าเด่นเจ็ดเนาะค่ะ เน้นที่ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ค่ะสองหางเน้น สองหางสองตัวเนาะค่ะเน้นให้มา สามตัวหนึ่งหางค่ะหนึ่งหางห้าเจ็ดศูนย์ สามตัว เอาแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับชอเชษชัยเนาะ หนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อ แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อ ไปต่อเลขลับนางฟ้าค่ะ เลขลับนางฟ้าเพิ่นเข้าไปค่ะพี่น้องสายวิ่งสายลูดเป็นจังไดน้อ ได้มานโชคดีน้ำเลขลับนางฟ้าบ่เนาะ เก้าหกเจ็ดแปดเก้า ล่างออกเนาะ สองตัวมาหนึ่งตัวค่ะสองตัวมาตัวหนึ่ง ของเลขลับนางฟ้า ถือว่าเดินเนาะค่ะพี่น้องถือว่าบ่หลุด เลขลับนางฟ้ายังเดินอยู่สายวิ่งสายลูด เอฟซีของเพิ่น ไผได้ตามไผโชคดีได้น้ำเพิ่นก็ดีใจน้ำเนาะค่ะ ยังบ่ทันใดก็ไปไม่ไปต่อค่ะเลขลับนางฟ้าลาวพัฒนาไปต่อวันที่หนึ่ง เป็นวันจันทร์เนาะค่ะ สองทุ่มครึ่งมาไปต่อกัน ลาวพัฒนาวิ่งลูดของเลขลับนางฟ้า เพิ่นให้มาวิ่งลูดห้ากับหกค่ะ สองตัวสี่หางห้าศูนย์หกศูนย์ ห้าหนึ่งหกหนึ่ง เบิ้ลก็จะมีห้าห้าหกหก สามตัวสามหางห้าหกศูนย์ห้าหกหนึ่ง ห้าห้าหก วิ่งรูดเพิ่นเด่นที่ห้ารองหกเด้อค่ะเด่นตัวเดียว เด่นห้ารองหกเน้นที่สามหางค่ะ ห้าศูนย์หกศูนย์ห้าหนึ่ง เน้นสามหาง สองตัวเนาะ สามตัวค่ะเน้นหางเดียวห้าหก ศูนย์ เอาแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเลขลับนางฟ้า แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อ กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับนางฟ้าหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเจตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เอามาไปต่อแคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอแล้วก็ไปต่อกับ เลขมีที่มาเนาะค่ะ เลขมีที่มา เก้าเจ็ดหก แปดเก้าล่างวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมาหลุดไปค่ะ หลุดไป ให้กำลังแรงใจเลขเลขมีที่มาคือเก่าเนาะค่ะหลุดแล้วหลุดเลย ไปต่อไปใหม่บ่เป็นหยังเนาะ เป็นเพียงแนวทางกับมีเขามีหลุดเนาะค่ะกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แทนเลขมีที่มาค่ะ ขอกราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง วันที่ยี่สิบเก้าหลุดไปมาต่อใหม่วันที่หนึ่งค่ะพี่น้อง ต่อใหม่ไปใหม่เนาะกับเลขมีที่มา ลาวพัฒนาค่ะวิ่งลูดเพิ่นให้มาสามกับห้า วิ่งลูดสามกับห้า สองตัวค่ะสี่หางสามเก้าห้าเก้า สามหนึ่งห้าหนึ่ง เบิ้ล สามสาม ห้าห้า สามตัวสามหางค่ะ สามห้าเก้า สามห้าหนึ่ง สามสามห้า วิ่งรูดค่ะรองสาม เด่นห้ารองสามค่ะพี่น้อง เด่นที่ห้ารองที่สาม เน้นสองตัวนี้เพิ่นให้มาสองหางค่ะ ห้าเก้าห้าหนึ่ง สามตัวนี่เน้นหางเดียวค่ะ สามห้าเก้า วันที่หนึ่งค่ะเป็นวันจันทร์สองทุ่มครึ่ง แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเลขมีที่มาเนาะ แคปหน้าจอไว้เอาไปลุ้นกันสองทุ่มครึ่งค่ะ บ่ายบ่ายบ่ายสี่โมงลุ้น รัฐบาลไทยวันที่หนึ่งเนาะ สองทุ่มครึ่งรุ่นลาวพัฒนาค่ะพี่น้อง มือเดียวได้สองต่อลุ้นกัน แนวทางเนาะค่ะ ไผชอบกะจัด ขัดกะผ่านเนาะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ ไผจะไปต่อกับเลขมีที่มา แนวทางกะมักเฮาก็จัดเนาะพี่น้อง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ โชคดีวันจันทร์ตอนบ่ายแล้วก็ตอนสองทุ่มครึ่งเนาะ สองต่อ แล้วขอให้พี่น้องมีความสุขค่ะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกันทุกคนค่ะ สุขภาพย่อมมาก่อนเสมอเนาะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ